หลังจากที่ไปทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ที่ผอ.มงคลนะคะพี่นางก็ไปลอยดอกดาวเรือง แล้วก็เรื่องเสร็จก็เข้าวัดไปดูวัดแล้วก็มาที่บ้านนะคะ เพื่อจะได้ไลฟ์สดให้แฟนๆได้ดูว่าพี่นางทำอะไรบ้างอยู่ที่บ้านนะคะดูนะนี่ทำเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว คุณอภพรเห็นไหมคะคุณอภพรว่าเสร็จหรือยังเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวแอร์ตอนที่พี่นางกลับมาจากกรุงเทพเที่ยวนี้ก่อน
สวัสดีมื้อเที่ยงนะคะ
คือจะเอาแอร์ติดนะคะ2ตัว
หลังจาก
เพื่อเราจะได้ มีคาราโอเกะยามที่พี่นางซ้อมเพลงนะคะก็ยังไม่ได้หายจากวงการไปซะเลยไปบ้างไม่ไปบ้าง เอาความสะดวกและเอาดูต้องดูงานเอางานด้วยค่ะมานะคะจะพาดูค่ะ นี่ทางนี้ค่ะทางนี้ก็เสร็จแล้วเสร็จหมดแล้วเห็นไหมมีองค์พกโลกซิ่วเห็นไหมคะองค์พกโลกซิ่วหลวงปู่โทษหลวงปู่พี่ปูและหลวงปู่สงฆ์นะคะ หมดเลยค่ะ ทำเสร็จสับเรียบร้อยนะคะ เย็นหูเย็นตา เดี๋ยวเย็นนี้ จะพาลงทุ่งนา ไปดูข้าวอีกแบบหนึ่งที่ ชมพู่เรียบร้อยเพราะว่าคนที่งามมากเลยจะมัดเอาไว้เอาลวดมามัดแล้วก็คู่กันสวยมาก เดี๋ยวเย็นนี้พี่นางค่อยพา ลงน้ำว่ายน้ำแล้วก็ไปดูที่ท้องนาแล้วจะเขาว่ายน้ำเดี๋ยวจะพาไปดูทางนี้ว่า ดอกไม้ต้นดอกไม้อันนี้โอ้โห อาสุมาละสวยค่ะใช่ไหมตี
ครับ
ดูดิเต็มหมดเลยดู นะอันนี้หน้าฝนก็จะขึ้นดีมากเลยอันนี้ดอกก็จะหอมนะดอกแก้วหอมมาก โอ้ยังบังตา จนคน สองเขา ด้วยนะที่จริงก็มีคนอยากตอบเป็นเนี่ยที่นางไม่ได้ยิน ขอบคุณมากนะคะที่อยากฟังอีกไม่นานได้ฟังแน่นอนนะคะทำไมไม่ออกตอนนี้คือพอจะออกทีไรมันอะไรก็ไม่รู้ดวงพี่นางปีเนี่ยมาโควิดมาฝีดาษอีกแล้วหยุดไว้ก่อนสงสัยออกมาเพลงนี้ต้องได้รับความนิยมและได้รับความเมตตาจากพี่น้องแน่นอน
ครับ
อย่าลืมนะคะกดแชร์กดไลค์ให้พี่นางด้วยกดหัวใจรัวๆให้เลยจะดีใจมากๆเลยพี่นางไม่ได้หวังเงินทองอะไรนะคะที่กดหัวใจคือกำลังใจ ในส่วนทำบุญพี่นางก็อนุโมทนาบุญให้ ทุกๆสายบุญสายธรรม อีกไม่กี่วันนะอภพรยิ่งถึงยอดเดินมา ก็ที่บอกพ่อกันตอนเช้า เราทำบุญ บ้าน ของพี่นาง23 24นะ24ทอดมาวันทอดนี้ก็ได้ค่ะตุลาแล้ว24ตุลาบุญกฐินนะใครอยากมาร่วมกฐินนะแต่เนี่ย ข้าวกฐินนะคะ เอามาให้ใส่วันกฐินแต่ถ้าหมดพี่ตุ่มบอกว่า ขอได้อีกนะ ถึงไม่ขอก็จะให้พี่ตู่บอกขอบคุณมากเลยนะคะ คุณธนัญญาบอกว่า ขอได้อีกเอามาให้อีกนะคะไม่ให้ได้ซื้อเลยเพราะท่านไปซื้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่คือเป็น จิตใจที่งดงามจิตใจมีธรรมะทำบุญทำทาน
อืม
ทั้งทำบุญและทำทานมันจะไปไหนเสียเนาะกับการทำบุญ หรือพี่น้องชาวลาวบ้านเท่านั้นเองนะคะมาวัดทีไรเอาไปคนละ10 ลัง5 ลัง3 ลัง2 ลังนับเป็น1 ลังไปเลยไม่มีขวด2 ขวดนะคะ
ครับ
วันที่พี่นางไม่อยู่บอกว่าพี่น้องชาวเมืองจันทร์มาเยอะมากบอกว่าถ้าพี่นางศิริพรอยู่จะเหมาหมดทั้ง100 ลังเลยว่าอย่างนั้นทีนี้คณะว่าหมอไม่ไหวจะไป50
ครับ
ลังนะ
ใช่ครับเยอะครับ
ดีใจมากเลยขอบคุณมากนะคะ โทษทีพี่นางไปงานที่กรุงเทพเลย
ครับ
มาปลาร้าหนึ่งไม่คาว ไม่เหม็น ถ้าไม่ร้อนนะพี่นางจะไปทอดใส่ไข่ให้ดูนะคะ
ใช่ครับ
จะเป็นไข่ดาวไข่เจียวได้หมดนะคะหรือตุ้นไข่ได้หมด
ใช้เครื่องปรุงเลยครับแม่
ถูกต้องเลยค่ะถูกต้องเลยอันนี้มันร้อนมากเลยแค่เราหั่นหอมลงไปอ่ะ
อ๋อ ครับ
แต่น้ำปลาร้าก็อร่อยเลยนะ
ครับ
ดูนะคะยังไม่แกะแต่ว่าถ้าแกะมาก็เดี๋ยวได้กินนะ
ครับ
ก็ เห็นไหมอันนี้คือของจริงนะถ้าเป็นของพี่นางจะมีลูกอย่างสีฟองแบบนี้นะ
รูปแม่เลย
ได้ค่ะมีขนาดเดียวแบบเดียว
350นะครับ
ค่ะ พอดีพอดีพร้อมค่ะ ที่เราไปเมืองนอกมันถึงนี่นะ
ใช่ครับ
ถึงนี่นะ100 200 300พี่นางไปเมืองนอกแค่9
ประมาณ
วันหมดไป300 ลังเลย
ใช่ครับ
โอ้สาธุอนุโมทนาบุญเด้อมาที่วัดเอาที่วัดมาแถวบ้านพี่นางเอาที่ร้านค้าหรือที่บ้านพี่นางก็ได้บอกได้เลยสั่งได้เลยนะคะ อนุโมทนาบุญทุกบาททุกสตางค์ของพี่นางสาธุ